มาเที่ยวนะคะ มา holiday มาเที่ยว มาเที่ยว
Nei, jeg fikk ikke noen kvittering, vet du. Så
เช็คอินนะคะ
skal 120 kroner.
เช็คอินโรงแรม คืนนี้เราจะนอนที่นี่นะคะ กาแฟนะคะ สองคนสองรสชาตินะคะ กาแฟ เอสเปรสโซ่ Skål.
Skål.
Skål. ห้องโรงแรมนอร์เวย์ก็ประมาณนี้นะคะ คืนนี้เราจะนอนที่นี่นะคะ Hvor mye koster det?
1400. 1400.
1,400 โครน
Only one night.
And how much? I think 4,500 บาท 4,500 บาท ตรงนี้นะคะ 4,500 บาทก็ประมาณนี้นะคะ รีดเนี่ย Put โอเค 4,500 บาทก็ประมาณนี้นะคะ ฮัลโหล สี่ fire, fem. โอ้ย Come on, ketchup. Enjoy life. หาคนมานอนข้างๆ เลยนะ
Ok.
เที่ยวต่างจังหวัดนะคะลาวังเงะ แล้วก็ นี่ร้าน เชียร์ปิดครับ วันนี้พายุเข้านะคะวันนี้ พายุเข้าหนาว หนาวนะคะลมพัดลมแรง ให้พามาเที่ยวที่จัง อำเภอ ลาวังเงะ ต่างอำเภอนะคะ จังหวัดไซชัย ประชากรก็ประมาณ 20,000 คนนะคะ อำเภอนี้ เป็นเมืองเก่านะคะอำเภอเก่า แต่ก่อน มาเที่ยวช่วงโคโรนาก็ต้อง ปิดหน้าปิดปากนะคะ หน้าปิดปาก ทั้งหนาวทั้ง อันนี้9 องศานะคะ กลัวโคโรนาก็ใส่แมสนะคะ นี่คือโบสถ์ ลาวังเงนะคะ โบสถ์วัด บ้านเราก็เรียกว่าวัด โบสถ์ นอร์เวย์เขาเรียก kirke kirke อาวิซ่า ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากๆนะคะ นักเรียนกำลังเลิกโรงเรียนนะคะบ่าย 2 โมง ใหญ่มาก